โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby. com อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer 2022 เหมือนเดิมนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นในโหมดออนไลน์นะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนนะครับที่ผมหายไปนะครับก็มีธุระนิดนึงนะครับเพราะว่าผม เตรียมตัวแข่งรายการของ e-League นะครับฟุตบอล PES 2023 นะครับผมแต่ก็ตกรอบไปนะครับอย่างน่าเสียดายนะครับทุกคนก็ตกรอบ 32 ทีมนะครับผม โอเคเดี๋ยวก็มีเวลาว่างมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมแล้วนะครับผม หลังจากที่ซ้อมทีมไปนานนะฮะ <laughs> โอเคครับผมมาเดี๋ยวจัดตัวผู้เล่นแล้วนะครับ เอาใครแทนคุณดีเปล่าแต่จบสกอร์ไม่ดีนะพวกความเร็วนะครับคุณนี่จบสกอร์ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวจัดประมาณนี้นะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแข่งกันเลยนะครับ จับทีมนะฮะ มาดูว่า tier 11นะครับจะมีคนโหดหรือเปล่านะมีทีมโหดหรือเปล่านะทุกคน มาดูกัน โอ้โหเป็นทีมดาวนะครับผมทั้งทีมนะ มาดูว่าเขามาในระบบอะไรนะครับผม
The team sheet.
เห็นคร่าวๆน่าจะเป็น 4-3-3 นะครับ นี่ครับระบบผู้เล่นนะครับ 4-3-3 ครับกองหน้าเป็นออสตาทั้งหมดเลยนะครับผม ส่วนของเรามาในระบบ 4-4-2 นะครับแบบ Diamond นะครับ มาดูกันนะครับเกมนี้เราตัวธรรมดาสู้ได้หรือเปล่านะครับ เอาละเริ่มเคลียร์ครับโอ้ยที่ปีเก้ครับปีเก้ก็ได้แขวนสตั๊ดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม กับบาร์เซโลนา กาเลเบลเปิดข้ามฟากมาให้สเตอร์ลิงมองเห็นข้างในกรอบเขตโทษมีเนมาจังหวะนี้พลิกยิงโอ้โห แม่หลุดกรอบไปนิดเดียวครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้านะครับ
The mark from the player. Let's take
โอ้ยครับสเตอร์ลิงลากเข้าไปฝากนะครับผมแล้วก็พลิกลูกนี้ยิงโอ้โห เสียสามเหลี่ยมไปนิดเดียวเองนะครับ
Is on target.
มาดูว่าเกมนี้ เราจะเก็บชัยได้หรือเปล่านะครับเกมค่อนข้างตึงนะ
Here's Ronaldo.
โรนัลโด แล้วยิงไกลตรงนี้ก็เข้ามือของอิลิสันนะครับ ตรงนี้ปีเก้ เปิดข้ามฟากมาแก้เลเบล ยังบุกไม่ได้นะครับเกมนี้เราต้องใจเย็นๆนะเพราะว่าคู่ต่อสู้นี่มีความเร็วนะครับเราต้อง ห้ามพลาดง่ายๆนะครับผมมีโอกาสได้ครองบอลก็ต้องครองบอลไปก่อนครับ คืนมาที่ปีเก้แล้วครับ ตรงนี้ทางนี้โล่งนะครับจากคาเซโล แกเรเบลเห็นจังหวะนี้กุลออกมารับบอลนะครับ ข้ามฟากเป็นแกนมาโอ้โหโดนดักได้ อาซาจังหวะนี้เดอะบอยยังดักได้ครับ ฟาได แกเรเบล คาเซโลเล่นต่อชิงมาจังหวะนี้ก็หลุดออกหลังไปครับแม่ บอลแรงไปหน่อยนะครับ ผู้รักษาประตูครับจะเปิดขึ้นหน้ามา เปิดมาที่นี่มา ส่งต่อโรนัลโด อาซา อีเลเซนเปิดมาจังหวะนี้ถึงหรือเปล่าครับ ถึงด้วยครับจังหวะนี้เมสซี่เปิดเข้ากลางมายังมีครับแม่คิวดิบอยเคลียร์ออกมาแล้วได้สวนจังหวะนี้ โรนัลโดมงต่อให้แกเรเบล แกเรเบลฝากไม่ถึงคุณจังหวะนี้ได้หรือเปล่า ยังไม่ได้ครับ ช่วงนี้เอาแล้วครับเข้าทางของเนย์มาร์จังหวะนี้ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับจากเนย์มาร์ JR ครับลูกนี้โอ้โห นี่ครับไปเล่นหน้ากรอบเขตโทษครับแล้วจังหวะนี้ เนย์มาร์ยิงด้วยขวาติดสายก้อยแม่ บอลนี่หนีมือผู้รักษาประตูครับสุดเหยียดแล้วไม่ทัน เอาละครับ1-0จากเนย์มาร์ วันนี้เกมเปิดแล้วนะครับผมแม่ แย่ลังแตนเข้าให้จังหวะนี้ ยังไม่ถึงครับแต่ยังเก็บได้อยู่ อาซา ตรงนี้เตะติดกันเองเอาละครับเป็นบอลสวน แล้วหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกไปโอ้โหอย่างดีที่นำอยู่1-0แล้วครับ สำหรับทางด้านซิตี้ ดูตัวผู้เล่นก็ ยังฟิตกันอยู่นะครับมาดูสถิติกันบ้าง ครองบอลนะครับผม 67% นะครับผมโอกาสยิง2ครั้งเท่านั้นนะครับแต่เป็นประตู1ครั้งนะครับตรงกรอบ แล้วก็ผ่านบอลสำเร็จนะครับผม 83% ต่อ 78% ครับ มาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อเลยครับ ฟาไดสเตเกน ปิเก้ครับ ซาโด ช่วงนี้ เล่นแทงยาวมาใช้ความเร็วครับจังหวะนี้ ต้องเคลียร์มาครับจังหวะนี้ฟานได เตะวืดเอาเลยครับจังหวะนี้แล้วยิงลูกนี้หู หลุดกรอบออกไปเองครับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดครับแม่ ยังไม่คมครับ ดูครับหู ถือว่าผู้รักษาประตูออกมาบีบให้พื้นที่ยิงน้อยนะครับทำให้ยิงยากหน่อยนะครับลูกนี้ เปิดขึ้นหน้ามา
It's with the striker.
เข้าทางกุลแล้วครับจังหวะนี้แกเรตเบล ใช้ความเร็วจังหวะนี้น่าจะไม่ทันนะครับดึงกลับมาก่อน เปิดเปลี่ยนแกนมาจังหวะนี้โรดี้ขอสับหน่อยแล้ว แม่หลุดออกหลังไปครับแม่ น่าเสียดายมากๆมาดูจังหวะยิงของโรดี้ครับ ยิงนี้โอ้โหหลุดออกเสาไปนิดเดียวนะ สเตเกนครับจะเปิดขึ้นหน้ามา
A short pass from the keeper.
เปิดออกให้เนย์มาร์ จังหวะนี้แทงมาสวยเลยครับถึงด้วยโรนัลโด
It could be a chance here.
มีเสาสองจังหวะนี้ดึงหักเข้ามาตรงกลางแล้วยิงลูกนี้คู่ติดบล็อก อย่างครับเป็นบอลสวนกลับของซิตี้ บ้าง
Aguero with the ball.
เปลี่ยนแกนมาชิเชนโก้ครับ เปิดมาก็ไม่ถึงเนย์มา เมสซี่
De Bruyne.
วีเดบอยเปิดยาวแล้วใช้ความเร็วผู้รักษาตัวออกมา เคลียร์ออกไปก่อนแล้วครับผมโอ้โหเกมนี้ถือว่าเกมเปิดนะครับช่วงที่เวลาหลัง การขอเวลานอกเกิดขึ้นครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวเลยแล้วกันครับ เราเดี๋ยว เอาตัวความเร็วมายืนกองหน้านะครับผมเดี๋ยวผมใช้ทางด้านมาเน่และกันนะครับผมส่วนตัวอื่นก็ ยังพอไหวอยู่นะ โอเคยังพอไหวก็เดี๋ยวเล่นไปก่อนแล้วครับ
Changes in the
มาดูฝ่ายตรงข้ามครับเปลี่ยนสามผู้เล่นนะครับกองหน้าทั้งหมดมีมาเน่ครับแล้วก็ของตัวจิตมันแล้วก็มีทางด้านเออร์ลิง
For a change.
บาฮาแลนด์นะครับ จังหวะนี้ปิเก้ครับส่งให้ฮาแลนด์เอาเลยครับลงสนามมามีความแข็งแกร่งนะครับ สำหรับฮาแลนด์
Headed on.
ไนสเตอร์ลิง
Volleyed on.
ยังไม่ขาดจังหวะนี้ฮาแลนด์ได้บอล ส่งต่อให้กิสมันกิสมันลากจี้ขึ้นมาส่งต่อโอ้โหตรงนี้ไม่เข้าใจกันเลยครับมา คาเซโล ยังไม่พ้นครับจังหวะนี้กิสมันลากจี้ขึ้นมา ผ่านเข้าในมาจังหวะนี้ถึงฮาแลนด์โอ้โหแม่ ผู้สาวตูห้อยพระอะไรมาครับวันนี้
A chance to have a
โอ้ยังไม่เสียครับ วันนี้กินมันเนี่ยครับส่งต่อแล้วเข้าทางฮาแลนด์ยิงชนเสาครับลูกนี้โอ้โห
Both these sides
พลาดไปอย่างน่าเสียดายครับ ผู้สาวตูนี้ เหนียวไม่พอต้องห้อยพระดีด้วยนะครับ คาเซโล ส่งต่อมาไม่ถึง
Away by
เกตสาดยาวขึ้นมาสเตอร์ลิง เนมาแล้วจีขอสับนอกกรอบไปหนึ่งทีครับก็หลุดออกหลังไปครับ แม่เจาะเริ่มไม่เข้าแล้วนะหลังๆมา ต้องลองนอกกรอบบ้างนะครับพอเวลา3 นาทีครับสำหรับครึ่งเวลาหลัง สาวตัวครับจะเปิดที่หน้ามา เปิดจังหวะนี้ ถึงฮาแลนด์ฮาแลนด์มีความเร็ว
Entering injury time.
ตัวนี้ลากเข้ามาเปิดต่อโอ้โห ไม่ถึงทางด้านเมสซี่ ส่งต่อให้มาเน่จังหวะนี้ แล้วหมดเวลาการแข่งขันไปครับโอ้โหเกมนี้ก็ ทำได้แค่เฉือนเอาชนะไปครับ1-0ครับสำหรับทางด้านซิตี้ครับ เป็น Man of the Match ครับสำหรับทางด้านเนย์มาร์ JR นะครับในเกมนี้ 1 ประตูของเขานะครับในนาทีที่ 39 นะครับผม มาดูการต่อบอลภายในเกมนี้ครับผมเป็นทางด้านซิตี้นะครับเหนือกว่า 56-44 นะครับผมโอกาสยิงก็ใกล้เคียงนะครับผมโอกาส 4 ครั้งครับของซิตี้ตรงกรอบ 1 ครั้งเป็นประตู 1 ลูกนะครับผมส่วนฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอกาสยิง 3 ครับตรงกรอบแค่ 1 นะครับผมส่วนการส่งบอลสำเร็จนะครับผม 80% ต่อ 78% นะครับผมโอเคครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ